ในในงวดก่อนเนี่ยทะเบียนรถของคุณพ่อเนี่ย สองสี่หกเลยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ แต่ผมซื้อสามสี่หกครับ
โอ้ย
ผิดแต้มเดียว
ทะเบียนรถแต่ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไปซื้อสองสี่หกใช่ไหมครับพ่อ
ครับ เขาซื้อบางคนเขาก็ซื้อบางคนเขาก็ได้สองตัว
โอ้
บางคนก็ได้สามตัวอย่างนี้ครับ
โอ้ สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางของปู่สมเขาเขียวนะครับท่านผู้ชมเนาะในงวดที่ผ่านมา สองสี่หกนะครับ เลขทะเบียนรถของปู่เนาะสองสี่หกตรงๆเลยนะครับผมเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีทางลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้โชคลาภกับปู่สมอยู่หลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางคุณพ่อเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของปู่สมเดินทางมาขอแนวทางของคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะครับในงวดที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้คุณพ่อก็ได้จัดงานทำพิธีบวงสรวงใช่ไหมครับพ่อ
เอ่อวิธีไหว้เอ่อ บรรพบุรุษครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่บวงสรวงใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไหว้บรรพ
ก็คือเราจัดผลไม้รากไม้หลายหลายอย่างอยู่ครับแต่ทั้งหมดเก้าอย่าง
ครับ ครับ
ครับเก้าอย่างก็มีหัวหมูมีไก่มีปลา
ครับ
ขนมนมเนยทุกอย่างนั่นแหละครับก็
ครับพ่อ
เปรียบเปรียบเทียบไปก็เกือบจะบวงสรวงเล็กๆนั่นแหละครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็จัด พอสมควรครับ
ครับ
จัดไหว้ให้บรรพบุรุษแล้วก็พวกสัมภเวสีทั้งหลายทั้งปวง อย่างนี้ครับเพราะว่าคือเขาอาจจะมาขอส่วนบุญจากเราอย่างนี้นะครับ
อืมครับผม ครับ ครับพ่อ
อืมก็เลยได้อธิษฐานว่าเออจุดธูปนี้ จะขอดลบันดาลก็ขอให้มันเข้ามั่ง
ครับ
ประมาณนี้
ครับพ่อ
ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่
ก็คือ
แต่ว่าเขาก็ให้เห็น สองสองแปดอยู่เนี้ยครับ
อ๋อครับครับพ่อก็คือสาเหตุที่มาที่ไปทำไมคุณพ่อถึงต้อง
ครับ
จัดงานให้บรรพบุรุษครับพ่อ
ก็ ไอ เราฝันเห็นแต่สัมภเวสีเยอะครับ เขามาขอส่วนบุญ เราก็ไม่รู้จะจริงหรือยังไงอะไรประมาณนี้ก็เราคิด
อืม
คิดได้
ครับ
ก็ปรึกษากับแม่บ้านบอกว่าเออถ้างั้นเราก็ จัดเซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษเลยได้ นิมนต์พระมาห้าองค์
ครับ
แล้วก็ได้เอ่อ ทำบุญก่อนเข้าพรรษาด้วยอย่างนี้นะครับทำบุญก่อนเข้าพรรษา
ครับ อืม
เพราะว่า ได้อันนิมนต์พระท่านมาห้าองค์ แล้วก็ได้ถวายสังฆทานไปด้วย
ครับ
อย่างนี้ครับ
อืมก็ถือ
แล้วก็ได้ อัญเชิญ ญาติญาติมาร่วมกัน
ครับ
สี่ห้าคนนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้บอกใครเลยครับ
ครับ
เพราะว่าคือเราจัดไหว้เล็กๆเอง
อืม อืมครับครับผมก็ถือว่าทำไปเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับทางบ้านอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
อย่างนี้ครับ ครับ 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 เพราะว่าเรามาแบบนี้เราก็ต้อง
อืม
ทำบุญ
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าทำบุญบ้านอย่างนี้นะครับก็คือเราจัดเล็กๆไป
ครับพ่อ ครับ อืม
แล้วก็ได้อธิษฐานจุดธูป
ครับ
จุดธูปเสี่ยงดูครับเผื่อจะได้
ครับ
ก็ได้สองสองแปด
อืมครับ
ครับ
ครับผม
แต่ และส่วนมากนี่ก็เขาให้ระมัดระวังตรงที่ว่า เราอย่าเอาเลขธูปอย่างเดียวเลยให้ดูที่เลขที่บ้านเราดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อปกติ
เลขที่บ้านแปดสิบห้าหมู่เจ็ดครับ
ครับ อ๋อ เวลาได้จัดงานอะไรมันมักจะไปออกบ้านเลขที่ใช่ไหมครับพ่อ
ก็ส่วนมากก็เคยเป็นแบบนั้นครับ
อ๋อ ครับ
ครับบ้านอื่นก็เหมือนกันครับบางทีก็เราไปเอาแต่เลขธูป
ครับ ครับ
แต่กลับไม่มาเลขธูปมาเลขที่บ้านเลยอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับ
อืมครับ ครับผม
อืม
ก็คือใน
ห้าเจ็ด
ในงวดก่อนนี่ ทะเบียนรถของคุณพ่อเนี่ย สองสี่หก เลยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับแต่ผมซื้อ สามสี่หกครับ
โอ้ย
ผิดแต้มเดียว
ทะเบียนรถสองสี่ แต่ว่าใน ในทะเบียนรถน่ะมีเลขสองสี่หกตรงๆ
จ้า
โอ้ยเสียดาย
แต่ผมก็เลยไปสลับซื้อแบบนั้นครับ
ครับ
สลับซื้อสามสี่หกแต่ผมไม่ได้ตัดสองตัวเลยผมเอาแค่สามตัวเอง
อ๋อ
ก็เลยผิดไปตัวเดียว
แต่ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไปซื้อสองสี่หกใช่ไหมครับพ่อ
ครับ เขาซื้อบางคนเขาก็ซื้อบางคนเขาก็ได้สองตัวบางคนก็ได้สามตัวอย่างนี้นะแต่อันนี้เขาได้มากได้น้อยอันนี้คือไม่รู้เลยครับ
โอ้ อ๋อ บางคนก็ได้ ครับผม
ครับเขาไม่ได้บอกเลย
ครับ เพราะว่าใน ในทะเบียนรถของคุณพ่อมีเลขสามสี่หกกับสองสี่หก
ครับ
ใช่
เออ ครับ โอ้ยเสียดายนะพ่อเนาะ สมมติว่าถ้า
ครับเสียดายอยู่ครับ
ครับผมก็คืออันเลขตัวนี้นี่ คุณพ่อได้วันสุดท้าย
ได้วันสุดท้ายจริงๆครับ
ครับ ได้มายังไงครับพ่อเลขตัวนี้
ก็ ก็อยู่ๆก็ฝันว่าได้ขับรถคันนี้เข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่า เราได้ขับไปไหนไหมอะไรคือคือเราจับต้นชนปลายไม่ถูกก็เลยเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไป
ครับ
ก็เลยนึกได้ว่าเออถ้างั้นก็เอาทะเบียนรถดีกว่าอย่างนี้ครับแต่ผมก็เลยสลับเลขไป
อืม ครับ
ถ้าผมเอาสองสี่หกก็น่าจะได้สามตัวอยู่
โอ
อืม
แต่อันนี้กลับเอาสามสี่หก
้ย ครับ
สามสี่หกก็เลยไม่ได้ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะไม่ได้ตัดสองตัว
ครับ
ครับถ้าตัดสองตัวก็น่าจะพัวแหละครับ
โอ้ย พัวตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดตัดถูกตัวหน่อยนี่ซอยถูกตัวนี่สามตัวพัวตรงๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
อืมแล้ว
ทะเบียนรถคุณพ่อนี่มาสองงวดติดแล้วนะคะ
ครับมาสองงวดติดแล้วครับ
เออ ครับ
งวดก่อนมันออกอะไรนะเนี่ย
แล้วก็งวดไอ้สองสี่หกกับ ไอ้เก้าหนึ่งนี่ก็มอเตอร์ไซค์ของลูกสาว
อ๋อครับ
คันนั้นก็มาสองตัวเต็มๆเลย
ครับ อืม ก็คือคน คนที่มาร่วมงานหรือว่าคนที่มาดูดวงหรือเสริมดวงกับปู่ท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะออกทะเบียนรถ
ครับ
เออ
บางทีคนที่เดินทางไกลมาบางทีก็ทะเบียนรถของเขาเองก็ได้ครับก็ก็มี แต่ส่วนมากนี้ทะเบียนรถของ
อืม
คนที่จะมาดูดวง
ครับ
โดนไปสองคนแล้วครับ
อ๋อ
ทะเบียนรถของเขาออกสามตัว
ครับ ครับ
มีแต่สามตัวกับสองตัวนี่ออกน้อยอะครับ
ครับ
แต่อันนี้ถามว่า เอ่อได้กับเขามั่งไหมไม่เคยได้กับเขาหรอกครับอย่างนี้ครับ
อืมครับยกตัวอย่าง
แต่ก็มันออกทะเบียนรถเขาจริงๆอย่าง
เออ
อืมค่ะ
นี้อย่างศรีสะเกษก็เคยออก
ครับ ครับ
อย่างที่ที่ไหนอีกที่หนึ่งอุบลหรือที่ไหนแหละนั้นก็ออก
ก็คือถ้ามาจากต่างจังหวัดนี่น้องส้มฉุนจะให้
ครับเข้ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็เลยถูกอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่า เจ้าของได้ซื้อไหมไม่ครับไม่ได้ซื้อเลยแม้แต่บาทเดียว
อืมครับแล้วของ
ครับ
อืมของทะเบียนรถที่คุณพ่อได้ตอนสองสองสี่หกมีคนโทรมาถามไหมพ่อ
มีครับอันนั้นเขาอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับ
ครับ
นครศรีธรรมราชนั้นเขาก็ได้
ครับ
แล้วก็ที่ ที่ไหนอีกที่หนึ่ง หลายคนอยู่ครับแต่ว่าผมจำที่ไม่ได้ครับ
อืมครับครับผม
แต่ที่แน่ๆก็คือนครศรีธรรมราชนี่คือเขาโทรมาบ่อยๆครับ
ครับ
โทรมาบ่อยๆเขาก็เลยได้
อืมก็เลยคุณพ่อก็เลยบอกทะเบียนรถนี่ไปเนาะพ่อเนาะ
ครับบอกบอกเขาเขาก็เลยแล้วงวดนี้เขาก็โทรมาถามอีกแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้บอกเขาเลย
อืมครับ
ครับ แต่ก็ยังไม่ได้บอกก็ยังเงียบๆอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวก็ไม่แน่นะพ่อเนาะ
แต่ ครับแต่ก็งวดนี้ก็ผมก็เลย เอ่อได้จัดวิธีไหว้ บรรพบุรุษแล้วก็มีพระห้าองค์มา เอ่อนิมนต์พระห้าองค์มาฉันฉันเช้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ถวายสังฆทานไป เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จัดพิธีให้ไหว้แล้วก็ได้จุดธูป
ครับ
เห็นสองสองแปดครับอันนี้
อืม
ก็อยู่ที่ ความเชื่อนะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็น
เขาจะมาหรือยังไงอันนี้ก็ไม่รู้ได้
ครับผม
ครับ แต่ที่แน่ๆก็คนอื่นเขาก็บอกว่า
เนาะ
เราดูที่บ้านเลขที่ดีกว่า
ค่ะ
อืมครับ
เขาว่าเขาก็ถามว่าบ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่แปดสิบห้าหมู่เจ็ด
อ๋
อืม
ครับ
อ
แปดห้าเจ็ด
ครับ
เออ
ถ้าสามตัวนะคะ <chuckles>
ครับอันนี้ก็ไม่รู้ครับแล้ว
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ก็ ครับ
แล้ว
นี่แหละ
แปดสองนี่ก็ตรงกับทะเบียนรถของแอดมินด้วย
ครับ ตรงอยู่ครับ
อืม ครับ
แต่ก็ไม่แน่นะครับ
ครับ
นี่แหละแปดแปดหนึ่งสองแต่เราก็เอาแปดแปดสอง
ครับ ครับครับพ่อ
อย่างนี้หรือไม่ก็ เอา สองแปดแปดก็ได้อย่างนี้นะครับ
ครับครับผม
อืมค่ะ
ก็ทะเบียนรถแอดมินพอดีเลย
อืม ครับ
ครับ
แล้วแต่เดิมทีเนี่ย
ครับ
แต่แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคุณพ่อจะมีการบวงสรวงตลอดทุกปีไหมครับหรือว่ายังไงครับพ่อ
ก็ก็เกือบทุกปีครับ
อืม
ถ้าเรามีงบแล้วก็พอได้ทุกปีครับถ้าไม่มีเราก็ทำเล็กๆไป
ครับ ครับ
อย่างนี้นะขอให้ได้ไหว้
อืมครับ
ครับ ได้ไหว้เพราะว่าบางทีเมื่อถึงถึงกำหนดระยะเวลาที่เขา เอ่อที่เราเคยไหว้ถ้าเราไม่ได้ไหว้ปุ๊บ ไอ้ พวกสัมปสัตว์ทั้งหลายหรือสัมภเวสีอะไรพวกนี้เขาก็จะ มาคอยขอส่วนบุญจากเราอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับผม
เราก็ต้องจัดทำไหว้ ให้เขาได้กินได้อิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วเขาก็จะได้ไม่มารบกวนเรา
ครับ
เราทำอะไรมันก็จะดีขึ้นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
อืม
เนาะเวลาขอตัวเลขขอแนวทางปู่ท่านก็จะได้มาตรงๆเนาะ
ก็ครับบางทีท่านก็อาจจะเปิดช่องทางให้เราบ้าง
ครับ
ในทางโชคลาภมั่งบางทีก็หน้าที่การงานครับอย่างนี้นะ
ครับ ครับผมแล้ว
มันไปหลายๆด้านอยู่
ครับครับแล้วแล้วหลังจากที่ไหว้บรรพบุรุษไปแล้วเนี่ยของภายในปีนี้เนาะพ่อเนาะคุณ
ค่ะ
ครับ
พ่อยังอยากที่จะจะจัดบวงสรวงอีกไหมพ่อ
ก็ถ้ามีงบก็จัดอยู่ครับ
อืมครับ
ก็ถ้ามีงบก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เดี๋ยวรอดูระยะเวลาอีกก่อนครับ เพราะว่างบเรายังไม่มีเลย
ค่ะ
ครับ
อืมครับผม
ถ้ามีก็อาจจะได้จัดอีกครับ
ครับผมเนาะ
เผื่อปู่ให้สามตัวเนาะ
ก็เผื่อเออ
ครับ
เผื่อปู่ให้สามตัวตรงๆ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะมาร่วมพิธีหรือว่าร่วมงานอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยเนาะเผื่อมีคนอยากมาอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าปู่ให้สามตัวตรงๆคิดว่างวดนี้ปีนี้
ครับ
อาจจะได้บวงสรวงอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ <clears throat> ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีครับเนาะเพราะว่าถ้าได้
อ่ะยังไงก็ ครับผม
เอ่อหลายๆท่าน ก็ถ้าท่านมีจิตศรัทธาก็มาร่วมด้วยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ยินดีครับ
เนาะร่วม ครับครับผมร่วมบุญร่วมวาสนากัน
ครับ
ค่ะ
นะครับไปยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณพ่อด้วยนะครับวันนี้ก็เอาเป็นเลขธูปไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับ
คร
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ค่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะเป็นเลขธูปที่จุดงานบวงสรวงเมื่อวานนะครับแล้วก็เป็นเลขบ้านเลขที่นะครับผมเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ